แล้วมันดีอย่างไรนะครับ เมื่อคุณซื้อลิขสิทธิ์ ITS เรียบร้อยแล้ว คุณมีสิทธิ์จะรับรายได้ทั้งหมด3ช่องทาง3ข้อ ข้อ1โบนัสที่เกิดจากการขายลิขสิทธิ์ ข้อ2โบนัสที่เกิดจากการบริหารทีมและข้อ3คือโบนัสธุรกรรมนั่นเองนะครับเรามาดูเลยครับว่าโบนัสข้อ1เป็นอย่างไรนะครับ โบนัสข้อ1โบนัสที่เกิดจากการขายลิขสิทธิ์นะครับขายโบนัสอย่างที่ผมบอกนะผมยกตัวอย่างเซเว่นนะครับCP ขายลิขสิทธิ์ ร้านเซเว่นให้กับคนที่มาลงทุนซื้อร้านเซเว่น เพราะเจ้าของร้านเซเว่นทั้งหลายเนี่ยมีสิทธิ์ในการขายลิขสิทธิ์เซเว่นไหม ไม่มีนะเจ้าของร้านเซเว่นมีสิทธิ์ขายได้แค่ขนมจีบซาลาเปาจริงไหม จริงไหมเขามีสิทธิ์ขายสินค้าอยู่แล้วแต่เขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะขาย license หรือขายลิขสิทธิ์เพราะเขาไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เซเว่นอีเลฟเว่นแต่ผู้เดียวในประเทศไทยคือ CP เท่านั้น นี่คือความหมายของคำว่าเจ้าของลิขสิทธิ์นะถึงจะมีรายได้จากการขายลิขสิทธิ์วันนี้ครับคุณลงทุนไม่ว่าคุณจะลงทุนใช้ S M L หรือ XL ถือว่าคุณเจ้าของลิขสิทธิ์แล้ว คุณก็จะมีรายได้จากการขายลิขสิทธิ์ ITS นั่นเองขายให้ใคร คน10คนที่คุณชวนมาจริงไหม คุณชวนเข้ามาเริ่มต้นบอกว่าอยากใช้มือถือราคาประหยัดเขามาจริงไหม จริงไหมพอคุณถามเขาอยากใช้มือถือฟรีไหมคุณว่าเขาอยากไหม เขาอยากจริงไหม เมื่อเขาฟังแผนเสร็จเฮ้ยเขาโอเคนะ ถ้าเขาได้ใช้มือถือฟรีแล้วเขาก็มีญาติพี่น้องที่เขาก็อยากจะไปชวนมาใช้มือถือฟรีด้วยนะ เขาก็อยากจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เหมือนกันจริงไหมเพื่อที่จะสามารถทำได้แบบเดียวกับที่คุณทำจริงไหมจริงไหมเพราะเขาก็อยากจะไปบอกต่อญาติพี่น้องเขาเขาก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์ จากคุณ จริงไหมฮะเพราะคุณเป็นคนที่แนะนำเขามานะฮะและเขาต้องซื้อลิขสิทธิ์คุณครับซึ่งเขาจะซื้อไซส์ไหนก็แล้วแต่เขาจริงไหมครับแล้วแต่ความ พร้อมของเขาถ้าเขาซื้อไซส์ S 1,000 กว่าบาทคุณจะต้องเป็นคนขายลิขสิทธิ์และลงทะเบียน ให้กับเขา เมื่อคุณลงทะเบียนเสร็จในฐานะที่คุณเป็นคนขายลิขสิทธิ์ให้เขาครับคุณจะมีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์200 บาท ถ้าเขาลงทุนไซส์ M คุณจะมีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์600ถ้าเขาลงทุนไซส์ L คุณจะมีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ 1,400 และถ้าเขาลงทุน XL คุณจะมีรายได้จากค่าลิขสิทธิ์ 3,000 ซึ่งรายได้ข้อนี้ครับเป็นรายได้ที่คุณจะได้รับทันทีแบบ real time ทันทีที่คุณลงทะเบียนปั๊บ รายได้ข้อนี้กระเด้งเข้ากระเป๋า iBox คุณทันทีเลย คุณสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้เลยถ้าคุณอยู่ที่นี่ครับคุณถอนสามารถเบิกเงินที่เคาน์เตอร์ได้เลย แต่ถ้าคุณอยู่ข้างนอกแล้วคุณไปสมัครกันข้างนอกเชียงใหม่สุไหงโกลกหรือสมัครที่ต่างประเทศก็แล้วแต่ นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องนั่งเครื่องบินเพื่อจะมาเบิกเงินที่นี่นะครับเพราะคุณก็สามารถอยู่ที่ไหนแล้วคุณก็สามารถกดถอนเงินเบิกเงินจากแพลตฟอร์ม ITS บนมือถือได้ถ้าคุณเบิกวันนี้เงินจะเข้าบัญชีธนาคารคุณในวันพรุ่งนี้ ก่อน 6 โมงเย็น ซึ่งตรงนั้นธนาคารเขาจะคิดค่าธรรมเนียมนะครับ15 บาทต่อ1 transaction แต่มันก็คงจะถูกกว่าค่าเครื่องบินนะที่คุณต้องนั่งเครื่องบินมาเพื่อจะมาเบิกเงิน200 บาท นะครับแต่เรามีหลายช่องทางที่คุณจะสามารถเอาเงินออกจากกระเป๋า iBox ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมซึ่งตรงนี้เองครับผู้ที่เขาแนะนำคุณ upline คุณเขาจะเป็นคนสอนคุณเองว่าทำอย่างไรที่คุณจะสามารถเอาเงินออกจากกระเป๋า iBox ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับธนาคารนะครับนี่นะครับโบนัสนี้รับแบบ real time และที่สำคัญครับปรากฏว่า ITS ของเราครับคุณไม่ใช่จำเป็นต้องขายให้กับแค่คน10 คนนะคุณสามารถขายกับคนกี่คนก็ได้ ไม่จำกัดแล้วขายได้ทั่วโลกด้วยครับ ขายได้ทั่วโลกเพราะสินค้าของเราคือ ITS จริงไหมคือแพลตฟอร์มคือเทคโนโลยีสินค้าของเราไม่ต้องใส่กล่องและส่งเคอรี่ครับ สินค้าเราสต็อกอยู่บนท้องฟ้าครับอยู่บนคลาวด์ สามารถออเดอร์แล้วส่งถึงทุกคน ยิงถึงมือถือทุกคนบนโลกใบนี้ได้แบบ real time เลยครับโดยไม่ต้องเสียค่าจัดส่งเลยแม้แต่สลึงเดียวคุณว่าสินค้าแบบนี้ สุดยอดไหมครับ คุณสามารถขายลิขสิทธิ์ได้ทั่วโลก นะครับคุณสามารถขยายลิขสิทธิ์ได้ทั่วโลกด้วยไม่ใช่แค่ในเฉพาะในประเทศเพราะโลกวันนี้เป็นโลกแบบไร้พรมแดนแล้วครับถ้าคุณจะต้องทำธุรกิจและคอยนับจำนวนคนที่เดินเข้าออกหน้าปากซอยคุณว่าจะรวยไหม ไม่มีรวยครับ เพราะบางคนนึกภาพไม่ออกนึกไม่ออกก็เดินหน้าปากซอยแล้วนับคนว่าวันวันมีคนเดินเข้าออกหน้าปากซอยวันละกี่คนแล้วก็เอากระทะไปตั้งแล้วเอาทอดลูกชิ้นมาทอดคุณว่าวันนั้นมันรวยไหมผมว่ารวยยากนะจริงไหมเพราะวันนี้ถ้าทำธุรกิจให้รวยได้คุณต้องมองธุรกิจที่มันไปนะ global แล้วครับ นะครับ ทำธุรกิจได้ทั่วโลกวันนี้โลกออนไลน์มันมาแล้วจริงไหมนะฮะมันมาแบบโลกออนไลน์แล้วคุณจะไปฮะคุณจะไปทำธุรกิจแบบขายสินค้าแบบออฟไลน์อยู่ไปไงตามโลกทันไหม ไม่ทันแล้วนะจริงไหมครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องก้าวให้ทันโลกละเพราะฉะนั้นนี่นะครับ